สวัสดีครับพบกับเซบาสายเปย์นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับในการเชื่อมต่อบลูทูธครับ เจ้า NETA V2 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับเราเข้าที่ บลูทูธนะครับ ของเรานะ เปิดนะครับเปิดบลูทูธนะครับโอเคแล้วเราเข้าที่มัลติมีเดียนะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แล้วเราก็จะค้นหานะครับ เป็นชื่อของเรานะครับ กดเข้าไปเลย นะครับ นี่เป็นการเชื่อมต่อนะครับเชื่อมต่อแล้วนะครับถ้าเกิดเชื่อมต่อมันจะมีให้จับคู่เราก็กดจับคู่นะครับ โอเคนี้เดี๋ยวเราลองเปิดเพลงก่อนนะครับ อันนี้เพลงเรียบร้อยเลยนะครับเข้ามาแล้วนะครับ ปรับเสียงด้านนี้นะครับ อันนี้ปรับ100แล้วนะครับ อันนี้เราเปิดเพลงอยู่นะเชื่อมต่อแล้วนะครับบลูทูธจะเป็นแบบนี้นะจะไม่มีภาพขึ้นนะครับ เดี๋ยวกดอันนี้ก็ได้นะครับจะเป็นเพลง จะง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ Apple CarPlay ต้องเสียบสายนะครับอันนี้เราเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ โอเค แล้วก็จะเชื่อมต่อทั้งเบอร์โทรนะครับทุกคนนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม โอเคขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเซลล์บาสสายเปย์นะครับผมสวัสดีครับ